สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเปิดเผยเคล็ดลับซิกแพคแน่นนะคะนั่นก็คือการทำอาหารทานเองนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะเป็นเชฟครูป๊อปนะคะจะมาในเมนูบวบผัดไข่นะคะจะได้โปรตีนเน้นๆเลยนะคะแถมช่วงนี้โควิดนะคะทำอาหารทานเองที่บ้านนะคะก็จะได้ประหยัดไปด้วยนะคะที่สำคัญนะคะได้สารอาหารครบถ้วนด้วยนะคะเราก็รู้ด้วยนะคะว่าเราใส่อะไรเข้าไปในนั้นบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยค่ะวันนี้จะทำเมนูอะไรคะเชฟป๊อป
วันนี้ทำบวบผัดไข่นะคะอันดับแรกเราต้องเอาบวบไปล้างน้ำปอกเปลือกแล้วก็หั่นนะคะ ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆก็มันก็จะสุกเร็วนะคะ ดังนั้นก็เลือกตามสะดวกนะคะ แล้วก็กระเทียมปอกแล้วก็สับให้ละเอียดนะคะ จะได้มีความหอม และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ เราต้องเอาไข่นะคะไปตี ซึ่งทุกคนตีเป็นอยู่แล้วนะคะ เราไม่รอช้าเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกครูป๊อปจะใส่เป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันที่ครูป๊อปใช้จะเป็นคิง อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะ ก็จะใส่ไปเลยนิดนึง ใส่กระเทียมลงไปฟิว แล้วก็ผัด แล้วตามด้วยไข่ ครึ่งหนึ่งนะคะครูป๊อปจะแบ่งผัด แล้วก็แค่คนๆเองค่ะ แล้วก็ใครจะใส่บวบตอนไหนก็ได้เลยนะคะ อย่างป๊อปก็จะเป็นแบบว่าให้ไข่เขาเซตตัวก่อน ใส่บวบลงไปค่ะ ฟิว
อันนี้บางคนอาจจะงงว่าทำไมปอกเปลือกไม่หมดใช่ไหมคะครูป๊อปเปลือกมันก็สามารถกินได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ปิดฝาหน่อย
การที่เราจะลดไขมันนะคะถ้าเกิดว่าเราทำกับข้าวเองทานได้นะคะแน่นอนว่าอันดับแรกคือจะค่อนข้างประหยัดด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราจะรู้ว่าเราจะใส่อะไรในปริมาณเท่าไหร่แล้วก็สามารถปรุงรสได้ตามที่ชอบเลยนะคะดังนั้นค่ะการควบคุมเรื่องสารอาหารนะคะแล้วก็แคลอรี่เนี่ยมันจะค่อนข้างทำได้ง่ายด้วยนะคะช่วงนี้โควิดด้วยนะคะทุกคนอยู่บ้านอยู่แล้วนะคะก็ลองมาฝึก skill การทำอาหารกันดูได้นะคะ
เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ โอ้โห
หอมฟุ้งไปทั้งครัว
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการปรุงกันนะคะทุกคน ระดับแรกคุณก็จะใส่เป็นน้ำมันหอย ค่ะ อันนี้ไม่มีโฆษณาใดๆนะคะ low sodium ไหมก็แล้วแต่ แต่อันนี้ไม่ได้ low sodium ค่ะ เพราะว่าหาซื้อไม่มี แล้วก็แม็กกี้ใส่อะไรก็อร่อย ก็ใส่ไปเลยปุ๊บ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  แล้วก็น้ำตาลนะคะ ปกติครูป๊อปจะใช้แบบเป็น หญ้าหวานแหละ แต่ว่าหาซื้อไม่มีก็ช่วงนี้ก็กินนี้ไปก่อน
หลายคนอาจจะคิดนะคะว่าถ้าเกิดอย่างนี้ต้องใช้เครื่องปรุง low sodium ตลอดเลยหรือเปล่าจริงๆฮิมบอกเลยว่าด้วยความที่เราไม่ได้ปรุงเยอะมากนะคะแล้วก็ตอนนี้ฮิมไม่ได้หาซื้อด้วยนะคะก็เลยเอาที่มีก่อนนะคะแล้วก็ปรุงแต่พอดีพอดีนะเพราะว่าการที่เราปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหไม่ต้องปรุงเลยกินจืดๆเลยนะคะเราก็ให้มันมีรสชาติบ้างให้มัน happy มีความสุขกับตัวเรานะคะแล้วก็จริงๆแล้วโซเดียมอะค่ะร่างกายก็ต้องการด้วยนะคะในปริมาณที่พอดีนะคะจะตัดไปเลยก็ไม่ได้นะคะดังนั้นไม่ต้องไปโทษโซเดียมไม่ต้องไปโทษเครื่องปรุงนะคะแค่เรากินแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมแคลอรี่แล้วก็สารอาหารให้ดีนั่นเองค่ะ
ว้าว หอมมาก ผัดไปเรื่อยๆให้บวบมันเริ่มเขาเริ่มแบบใสๆแล้วนะคะคุณถ้าเขาแบบขาวอยู่แสดงว่าเขายังดิบอยู่ส่วนอันนี้ก็ เรียบร้อยค่ะ
เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเมนูบวบผัดไข่ตรงนี้นะคะน่าทานมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็ได้โปรตีนจากไข่ด้วยนะคะสำหรับใครที่อาจจะคิดว่าโอ๊ยแล้วเราไม่สะดวกทำอาหารทานเองเลยนะคะแล้วจะทำยังไงดีนะคะเคล็ดลับซิกแพคมันต้องทำอาหารกินเองหรือเปล่านะคะทีก็อยากจะบอกว่าเราก็สามารถซื้อทานข้างนอกได้นะคะ แค่เรารู้จักเลือกทานนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยบางทีถ้าเกิดว่าเราอยากหุ่นดีเลยเราต้องกินคลีนกินจืดๆเลยนะคะ แต่พิมอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ว่านะคะ อยู่ที่ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ อยู่ที่เรื่องแคลอรี่ภาพรวมทั้งวันแล้วก็สารอาหารด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเป็น diet รูปแบบไหนกินจืดกินเค็มอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าแคลอรี่เราเกินแล้วก็สารอาหารเราไม่ได้นะคะ ยังไงร่างกายเราก็ไม่สามารถลดไขมันได้นะคะ ก็อยากให้ดูแคลอรี่เป็นหลักสารอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะดูทำอาหารเองก็ทำทานได้เลยเมนูบวบผัดไข่แบบนี้นะคะเคล็ดลับซิกแพคของพิมเอง